เอาถ่านหมดไฟนะครับ เอาถ่านหมดในนี้ก็ได้ครับไปทาง แล้วก็ไอ้นั่นหมดก็เช็ดก็อยู่บ้าง แสงไม่พอก็บอก แล้วก็ทีวีมีสี แล้วก็สีทาคาราสี
อย่างนี้ ก็ไม่พูดอะไรมากละใครอยากฟังก็วันพรุ่งนี้ตอนบ่าย 5 โมงไปฟังที่กรมประชาสัมพันธ์ อ้าวอย่างนั้นนี่ถึงแต่เรายังไปได้ทำไมลูกศิษย์ไปไม่ได้ เอารัดเอาเปรียบกันเกินไป เราบอกแล้วนี่ว่าเราจะไปเทศที่นี่ไม่มีอุปสรรค
ตอนบ่าย 5 โมงอ่ะ
ใดๆมาจำเป็นแล้วเราจะไป
พรุ่งนี้เหรอวันนี้ พรุ่งนี้วันนี้
เทศ ที่กรมประชาสัมพันธ์
พรุ่งนี้ครับ
การเทศไอ้ที่ต่างๆในทุกวันนี้แทบจะไม่มีนะสำหรับตัวของเราเองนะ คือ ลดลงลดลงเกือบจะว่าตัด มีลดลงลดลง นะ
มาคราวนี้3 ครั้งครับ
นั่นแหละคราวนี้มากกว่าเพื่อน3 ครั้งคราวหน้าตัดลง โอ้อย่างนั้นนี่ว่าไง มาคราวนี้ตั้งเทศตั้ง3 ครั้ง จะ3 ครั้งแน่ๆ ครั้งหนึ่งผ่านไปแล้วครั้งที่2วันพรุ่งนี้วันที่3วันมะรืนนะ ก่อนนั้น รับเทศให้ ในที่ต่างๆอย่างนี้แหละ ที่ไหนๆก็ไปเทศให้ วิไลมหาลัยเหล่านี้ไปทั้งนั้นแหละ ขอนแก่นสารคาม หลายจังหวัดไปแล้วต่อมาก็ค่อยลดลงลดลงสั้นเข้ามา กรมทหารอุดรนี่ก็ ทั้งกองบินทั้ง ทหารบกจังหวัดไป ทั้ง นี่แล้วทั้งฝ่ายตำรวจด้วยนะ รับให้ อุดรก็วิไลครูก็ไปให้หลายครั้งเหมือนกัน แต่สงสารนะ เช่นอย่างประเทศวิไลครูนะ คือตอบไม่หวาดไม่ไหวปัญหา เป็นกอบเป็นกำคนหนึ่งมายืน เป็นคนยืนถามปัญหาถามแทน เขายื่นหนังสือน้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ามาถามปัญหาให้ผู้นี้ทำหน้าที่แทนถามหาเรา เราก็เป็นผู้ตอบ ต้องขอเวลา พอ เวลานี้ให้ได้เท่านี้จากนี้ก็จะไปที่โน่นเนี่ย เพราะเวลามันมีจำกัด เพื่อโลกเองไม่ได้เพื่ออะไรนะ <coughs> วางนี้
ยาหมองทำเอง ทำยาหมองเองอะ
เหรอ
กินครับ
ดีนี่ทำเองแหละดี
มียาแก้ปวดหัวด้วยค่ะ ปวดเมื่อยมีค่ะแต่เคยถวายท่านหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเคยท่านเคยลองทดลองหรือเปล่าไม่ทราบว่าท่านเคยทดลองหรือเปล่าไม่ทราบแต่ได้ถวาย
ฮะ เคยไม่เคยดูสินี่ เห็นว่าไงอีก เห็นแล้วยังเนี่ยเห็นแล้วยังนี่
ใจเลยถูกใจ
ฮะได้เห็นแล้วยังล่ะ
ค่ะ
มีจะถามด้วยไม่ทราบท่านอะไร
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
เนี่ย
หายเหนื่อยเลยบอก
แต่เวลาปวดเมื่อยดี
หายเหนื่อยเลยทีเนี้ย
เวลาไม่ปวดก็ดีหอมเนี่ย
หายเหนื่อยเลยทีนี้หายเหนื่อยเลย
ฮะ
หายเหนื่อยเลย
เราก็ไม่ทามากถึงกับแสบนะ พอหอมหอมดีนี่ก็มันหอมนี่ ที่กิน
ไว้กันตะขาบได้
นะ
ไว้กันตะขาบได้
วันนั้นใช้ใจไม่ได้ถวายก่อน
กันตะขาบได้ ตะขาบสองตัวนี่ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะ ที่ทำให้เราได้สะดุดใจอยู่ด้วย ที่เราตะขาบสองตัวนี้ ตัวหนึ่งอยู่ เมืองชน คือตัวนั้นก็ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้อีกอุ้ยคืบ เนื้อเต็มที่มัน เราไปพักอยู่ที่สวน นั่นแหละเมืองชนข้างวัด วัดช่องลมอันนี้เป็น ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นสถานที่ก็เป็น ที่ธรณีสงฆ์ของวัด ช่องลมแต่เห็นว่ามันห่างไกลเป็นที่สงัดดีนั่นเลยไปปลูกกระต๊อบไว้ที่นั่นพระกรรมฐานเลย ชอบไปอยู่ที่นั่น เราทราบเราก็เลยไปดูดูก็เลยชอบ เลยให้ศาลาสร้างศาลาขึ้นหลังหนึ่งกุฏิสองหลังไว้พักเดินภาวนาอยู่นั่นสบายสบายนะทีนี้ก็มาถึงจุดนี้แหละ ที่อื่นเดินโยกม มันมืดมืดมันต้นไม้ปกคลุม นี่เราก็เดินตรงนี้มีปกคลุมบ้างตอนนี้ตอนนู้นก็เดินออกไปนู่นไป ออกไปทางประตูวัดออกนอกวัด มันโล่งดี ถึงถ้าขามมาก็เห็นอะไรมาก็เห็นตอนนั้นนะแต่ข้างในไม่เห็น นั่นเราเดินไปเข้าไปข้างใน เข้าไปพอถึงที่ พอสุดทาง ทางกรม ก็ คงจะไปเหยียบตะขาบท่ามันกัดเอากอไฟกัดเอาน่อง มันงับเอาน่องนี่ เราก็ยกเท้าขึ้นฉายไฟลงไปเห็นมัน เป็นพันวิ่งวิ่ง เป็นพันพันนั่น เราก็เลยพูดกับมัน โอ้ทำไมวะนี่กูแผ่เมตตา ครอบสามแดนโลกธาตุมาเพิ่งจบมาตั้ง5 นาทีนี่มึงไม่ได้อยู่ในโลกธาตุนี่หรือมึงอยู่ในโลกธาตุไหนมึงไม่รับเมตตาหรือมึงถึงได้มาทวงนี่กัดกูนี่นะระว่างั้น พูดมัน ก็เราพูดเราแผ่จริงนี่นะไม่ใช่เราพูดเล่นนี่ ก็เพิ่งจบไปประมาณ5 นาที นี่กูแผ่เมตตาครอบโลกธาตุทั้งสามโลกธาตุนี่เพิ่งจบมาสัก5 นาทีนี่ว่ะแต่ไม่ได้บอก5 นาทีเพราะมันจะไม่รู้นาที พวกลูกศิษย์เรารู้นาทีพอมันจะได้นอนง่ายๆนั่งภาวนาไม่ถึง3 นาทีจะทับนาฬิกาทุบนาฬิกา ไปได้ก่อนแล้วย้อนมาอีกนะ แล้วก็บอกว่า กลับเลย ไปป่ะ ไปแล้ว แล้วก็ พอ ว่าให้มัน เพราะเราทำจริง เราแผ่เมตตาเสร็จลงถ้าจบลงก็ประมาณนะประมาณสัก5 นาทีเราก็เดินอยู่นั่นแหละทั้งที่เดินจงกรมนั่น นี่มันก็กัดน่องเรานี่ ก็จึงว่าให้มันเนี่ยโอ้นี่พอฉายไปก็รู้ผมมองเห็นมันก็รู้แล้วว่าตะขาบมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ แล้วก็เลยว่าให้มัน นี่กูแผ่เมตตาจิต เพื่อ บรรดาสัตว์ทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุ มึงไปอยู่โลกธาตุไหนมึงถึงไม่รับเมตตาถึงต้องมาทวงหนี้กูกัดน่องกูเนี่ยว่างั้น นี่มันก็ไปเลย แล้วก็ตามมันไปคุยกับมันไปเรื่อยแทนที่จะโกรธมันไม่โกรธนะรักมันมันบ้าอะไรกันเลยพระนี่ คือเขากัดตัวเลยยังไปรักเขาไปพูดกับเขาสบายไปเลยตามหลังเขาไป นี่มันถามมันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็พูดตามเรื่องนี้นะ แล้วก็เดินตามหลังมันไปมันก็ไปเรื่อยเรื่อยไป ทางแทนที่มันจะออกทางด้านที่รกนี่นะเพราะริมรั้วอยู่ทางนี้รั้วอยู่ทางนี้แทนที่มันจะไปนี่มันไม่ไปมันก็ไปตามทางยาวแล้วก็เดินตามมันไป โอ้ ห่างไกลกว่ากระมังเดินตามไปคุยไปเรื่อย พอเสร็จแล้วก็กลับมา กันย้อนทีนี้ย้อนหลังไปหาท่านบรรชัย ซึ่งอยู่ขนาด ห่างไกลกับประตูเล็กน้อย เอาไปเล่าให้ท่านบรรชัยฟัง บอก แล้วก็บอกว่าให้เอายาขี้ผึ้งมา ใส่น่องให้หน่อยตะขาบกัด บางงั้นตะกี้นี่นะวะ ถ้ามันชัยก็รีบปบเป่าปับ เนี่ย อ่ะเช่นไหม ไปนะ
ลาเลยนะคะ
แล้วก็ บอกท่านอาจารย์ให้ยามาก็บอกว่าตะขาบกัดมันจะขู่นี่ท่านอาจารย์ก็รีบด่วน มันไม่ปวดแล้วอ่ะ มันกัดเจ็บนิดเดียวปวดพอรู้สึกนิดเดียวเท่านั้นแหละ มาทาพอทายาเสร็จแล้วก็พาท่านอาจารย์ไปดูที่ตะขาบกัด ไปจะ ป้ามาจะพาไปดูแล้วว่ามันที่มันกัดนี่นะ พอไปถึงที่นั่นก็ฉายไฟลงตรงนั้นเลยล่ะ เราไม่ได้นึกในฝันว่าตะขาบตัวนี้มันจะกลับมาอยู่ที่ไหน พอฉายไฟไปที่ไหนได้มัน มานอนหรืออะไรก็ไม่รู้มันอยู่นี่ เงียบนิ่ง อ้าวนี่เหรอวะตะขาบตัวนั้นน่ะเนี่ยมาตัวกัดเรานู่นเราตามมันไปนู่นแล้วมันย้อนกลับมาได้ไงแต่ระยะทางที่เราไปมันก็ไกลพอมาแล้วคุยท่านข้าพเจ้าอยู่กันนาน หากว่ามันจะกลับมานี่ก็มันก็กลับมาได้อย่างสะดวกถึงได้อย่างสบายก่อนเวลาเราที่จะมาว่างั้นเลยเพราะเราไปไกลไปคุยท่านบรรชัยแล้วใส่ยุบใส่ยาแล้วก็จะมา แล้วมันอยู่นี่ อ้าวนี่ เห็นตัวมันแล้วเนี่ยมันทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ตัวนั้นแหละเนี่ยตัวมันกัดผมเนี่ยวะถ้ามันใช้ก็มาฉายไฟ มึงทำไมมาอยู่ที่นี่วะ มึงจะมากัดกูอีก มึงจะมากัดกูอีกมึงจะมาขอโทษกูหนาวะ ว่า กูไม่รู้ภาษามึงนะวะ ว่างั้นก็เลยเอาแก้วปากกว้างเนี่ยเอาขวดน่ะขวดปากกว้างเนี่ยเอาเขี่ยตรงนี้ว่าเขี่ยแล้วมันเข้าในนั้นก็ปิด แล้วเมื่อตอนเช้าก็ไปปล่อยนอกวัดเท่านั้นเองปล่อยในป่านะ เท่านั้นจบไปตัวนั้น ตัวนี้ อีก ตัวอยู่นี่ ตัวนี้ เล็กกว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่ง อันนี้เราก็เดินไป พอไปถึงรั้วเราเดินไปหาเสารั้วนั่นน่ะ เราย่างออกไปจากทางเนี่ยย่างเท้าไปเหยียบ แล้วก็แป๊บอีกเลย นี่มันกัด แล้วพอฉายไฟลงไปก็เห็นตะขาบมันกำลังวิ่งออกไปเราคงจะไปเหยียบมัน ตัวนั้น ก็น่าจะไปเหยียบมัน มันถึงจะกัด การมันก็ไม่ได้กัดแรงตัวนั้นก็ดี ตัวนี้ก็เหมือนกัน กัดแป๊บนี่ เหมือนกับเข็มแทงเบาๆ พอฉายไฟลงไปมันปุ๊บปั๊บมันกำลังจะไปเข้าหาที่หลบซ่อนโอ้มึงทำไมกัดกูล่ะวะ ไอ้ตัวนี้มันจะพูดมากอะมันเข้านั่นก่อน <laughs> มึงทำไมมึงกัดกูล่ะวะเท่านั้นแหละ กำลังไป มีสองตัวนี่ ไอ้เรื่องความเจ็บมันพอๆกัน แต่ตัวนั้น มันเห็นรอย เขี้ยว ทั้งสองตัวนี้ไม่เห็น ตัวนี้ไม่เห็นเลย พูดถึงเรื่องตะขาบแล้วพูดมาไงมาถึงตะขาบ
ยาฮะยา
อ๋อพูดเรื่องยา
กันตะขาบ
อ๋อ ยามสำคัญนะยานี่
ครับยากันตะขาบ
มันหายทั้ง ช่องลมด้วยทั้งนี้ด้วย นี่ตา มาพูดถึงเรื่องตะขาบ ก็พูดจริงๆเนี่ยวันพรุ่งนี้ใครจะไปฟังไม่ฟังที่เวลาจะเทศ เวลาจะใครจะไป5 โมง มันจะ5 โมงเริ่มเทศ
5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น
5 โมง
กรมประชาสัมพันธ์ชั้น 2
ชั้นสองเหรอ
ครับ
เริ่มเทศ
ราชดำเนิน ราชดำเนิน
ที่ผ่านมาสอง รายมันเป็นทางไหนบ้างเราไม่รับ
รายเดียว ชนะอ๋อที่ไม่รับใช่ไหมฮะที่รับไปเทศแล้ว
สอง
<coughs> แบงค์ชาติ
ที่ไปภาคฝ่ายผลิต กับโรงเรียนอะไรเทคนิคเนี่ย ทางทุ่มหาเมฆนะ นั่นอันนั้นเราก็ไม่รับ เรารับนี่พอรับนี่ก็ต้อง มาเรื่อย เหตุจะรับมากกว่าบีนะที่แรกเราจะรับรายเดียวเท่านั้นแหละ ที่ธนาคารชาติเราเหนื่อยแล้วเลยไป
ส่งมา
คิดถึง ความ พระเมตตาของพระพุทธเจ้านะ ที่พระองค์ทรง บำเพ็ญ ประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายนั้นพระองค์ทรงทำด้วยพระเมตตาล้วนๆนะ พระเมตตาเป็นเครื่อง ถ้าว่าอ้อนออดเหมือนเด็กกับพระเมตตาอ้อนออดถ้าพูดถึงมันเครื่องดึงดูดพระเมตตาดึงดูด พระเมตตาผลักดันให้ทำ เพราะจิตตรงนั้นเป็นจิตที่ บริสุทธิ์เต็มที่จึงอ่อนเต็มที่เข้าได้หมดทุกตัวสัตว์ ไม่มี คำว่าถือพระองค์ไม่มีเลย โดยหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ผู้มีเมตตาจิตย่อมจะไม่ถืออะไรทั้งนั้นนะ เพราะความเมตตานั้นมันสงสารอยู่แล้วนั่นอาจจะไปถืออะไร สิ่งที่มันแข็งก็คือความโกรธความเครียดแค้นมันแข็งอารมณ์มันนี่แข็ง กระทบอะไร แต่กระจัดกระจายร้าวรานไปหมดแม้แต่สามีภรรยาคู่รักกันทะเลาะกันเพราะความโกรธนี้ไม่ใช่เป็นของดี นั่นแหละเป็นอย่างนั้น เพราะความเมตตาสงสารกันนี่มันอ่อนนิ่มไปหมดนะ ผิดกัน นี่ส่วนพระเมตตาของพระพุทธเจ้านี้ เป็นพระเมตตาที่ ออกจากพระทัยที่บริสุทธิ์ล้วนๆนั่น ไม่มีกิเลส สิ่งที่ อะไรเป็นข้าศึกหรือกีดขวาง แฝงอยู่เลยเพราะกิเลสมันแข็งตัว ความเมตตา อ่อนนิ่ม นี่แหละพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญแก่โลกท่านบำเพ็ญอย่างนั้น การ ทำประโยชน์แก่โลกด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เต็มที่ แล้วจึงได้ทำอย่างเต็มที่นะ ถ้าจิตยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ก็ยังต้องแบ่งเขาแบ่งเรา แบ่งเวลาเขาแบ่งเวลาให้เรา นี่คือประกอบความภาคเพียร ดังนั้นผู้บำเพ็ญ เพื่อความพ้นทุกข์ท่านจึงรีบของท่านเข้าในป่าเนี่ยเขาเพื่อบำเพ็ญตนเองให้เต็มที่ เต็มที่แล้วทีนี้ทำประโยชน์ในโลก ตามพระพุทธเจ้ารับสั่งให้พระสาวกทั้งหลายออกประกาศศาสนา นั่นท่านเหล่านี้เป็นผู้แน่แล้วอิ่มตัวเต็มที่แล้วจิตไม่มีอะไรซึมซาบไปแล้วพอแล้ว รับสั่งให้ไปประกาศศาสนาทำให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน นะอย่าไปอะไรซ้ำรอยกัน คือมาก็มาอย่าตามกันไป หรืออย่าไปซ้ำรอยองค์นี้ไปสายนี้แล้วอย่าไปแห่งละสององค์ เพราะตอนนั้นศาสนา มีพระสาวกน้อยยังไม่กว้างขวางให้ไปคนอาทิตย์ละทาง นี่ท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์แล้ว รับสั่งให้ไป ถ้าองค์ไหนที่ยังไม่เป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่รับสั่ง ให้ออกประกาศทำพระศาสนาคือทำประโยชน์แก่โลก ถ้าตัวของตัว ยังไม่พอแล้วพระองค์ยังไม่เห็นปรากฏว่าได้รับสั่งใครให้ไปทำประโยชน์ที่ไหนพระบรรดาสาวก แต่ ที่สำเร็จ เป็นอรหัตบุคคลแล้วนั้นน่ะ และรับสั่งมีอยู่ทั่วๆไปในตำรา มันฟังสิ คืออิ่มตัวแล้วทางเสียหายก็ไม่มี ทางเพื่อเขาแล้วก็เพื่อเราไม่มีแต่เพื่อโลกล้วนๆล้วนๆท่านอิ่มตัว แล้วการ ทำพระที่พระสาวกทำประโยชน์นั้นก็เรียกว่ารับ พระภาระของพระพุทธเจ้า และการประกาศสอนธรรมก็รองพระพุทธเจ้าลงมา เป็นอย่างนั้น เรื่องเมตตาเมตตาเหมือนกัน เมตตาเต็มภูมิของพระสาวกที่มีใจบริสุทธิ์ด้วยกัน นั่น ท่านทำประโยชน์อะไรจึง ถึงเป็นประโยชน์มากสิ่งที่ท่านนำมาแนะนำสั่งสอนนำมาหยิบยื่นให้นั่นท่านหาได้จริงๆด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านแล้วหยิบยื่นให้ในมือไม่ใช่มือเปล่าหยิบยื่นให้เอา ยันถอดออกมา เป็นสิ่งที่ท่านรู้แล้วเห็นแล้วประจักษ์เป็นองค์พยานของพระพุทธเจ้า ได้ทุกๆสิ่งทุกอย่างแสดงออกมาในแง่ในบทใดมีแต่สิ่งที่รู้แล้วเห็นแล้วรู้แล้วเห็นแล้ว แล้วสอนออกมายื่นออกมายื่นมาเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นอันดับหนึ่งที่ทรงรู้ทรงเห็นแล้วสอนพระสาวกพระสาวกอันดับสองที่ตัวเองได้รับจากพระเจ้าด้วยความรู้แล้วเห็นแล้วแล้วก็ สอนคนอื่นยื่นให้คนอื่น ประโยชน์ถึงได้มากมาย แล้วทำจริงอ่ะ พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกก็ดี ประกาศพระศาสนาท่านประกาศจริงๆเป็นประโยชน์แก่โลกจริงๆไม่ได้ไปขายศาสนา คำว่าประกาศศาสนาไปขายศาสนา อันนี้มันต่างกันนะฟังมาเท่านี้เข้าใจแหละ เลยเข้าใจแล้วจะไปพูดอะไรมากมาย ไปขายศาสนานี่สิ่งสำคัญมาก ไม่ไปซะดีกว่า ไปขายศาสนาแล้วอย่าไปซะดีกว่า ไม่เกิดประโยชน์ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนักแล้วนะ พูดเรื่องพระพุทธเจ้าทำประโยชน์ แก่โลก คือเอาธรรมเข้าสู่ใจ นำธรรมเข้าสู่ใจของสัตว์โลก ธรรมได้เข้าสู่ใจมากน้อย ก็เหมือนยาซึมซาบเข้าสู่คนไข้ ด้วยความถูกยาด้วย ซึมซาบเข้าไป คนไข้ก็ โรคก็เบาลงเบาลงเบาลง ฟื้นฟื้นขึ้นมาโดยลำดับ ธรรมะพระเจ้าเหมือนกัน คนเราจะเห็นบาปเห็นบุญก็เพราะธรรมเข้าสู่ใจ ถ้าลงธรรมไม่เข้าไม่มีธรรมเข้าสู่ใจแล้ว บาปจะใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาก็ไม่เห็นบุญจะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เห็น สิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายทั้งคุณและโทษมีอยู่มากน้อยเพียงไรก็ไม่เห็นไม่รู้ไม่ยอมรับ นี่ถ้าธรรมไม่เข้าสู่ใจ นี่ลำเพียงลำพังความรู้เฉยรู้ได้ทุกคน แต่ความรู้ที่จะให้รู้โทษรู้คุณให้ถึงใจต้องมีความรู้แทรกธรรม พอความรู้แทรกธรรมแล้วเห็นเหมือนกล้องขยายส่องไปปั๊บเห็น เหมือนอย่างไอ้พวกเชื้อโรค ตาเราเปล่าๆมันไม่เห็น พอส่องกล้องไปปั๊บมันเห็นเมื่อเห็นเชื้อโรคแล้วใครไปจะไปดื่มได้ลงคอเช่นน้ำที่มีเชื้อโรคนี่ ไอ้คนที่มันไม่เห็นมันดื่มได้สบาย ตายได้อย่างสะดวก <laughs> อย่างนั้นคนเห็นแล้วใครจะไปฝืนหรือ กลืนลงได้ล่ะ เชื้อโรคมันเต็มนั่น นี่ ทำเข้าสู่ใจเหมือนมีกล้องเข้าสู่ใจมองเห็นทุกอย่างคน ถึงเรายังไม่เห็นนรกเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านก็ตามแต่สิ่งบ่งบอกเรื่องนั้นมันบอกอยู่ในเหมือนกับว่าในกล้องคือบุญของเรานี่ ส่วนพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านเห็นจริงๆนี่ แต่ท่าน ฟังแต่ว่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเถอะคือท่านไม่มีอะไรเรื่องความหิวความโหยเรื่องโลกานี้เพื่อจะยกให้เขายกยอให้เขานับถือหรืออะไรนี่ท่านไม่มีในหัวใจท่าน ท่านมีแต่ความพอดีความพอแล้วล้วนๆอยู่ในใจและสอนโลกได้โดยความสนิทใจเพราะเมตตา ท่านเห็นขนาดไหนท่านจะสอนเฉพาะเหตุที่สมควรที่จะสอนตอนนั้นได้ไม่ยิ่งหย่อนกว่าเหตุกว่าผลไปไม่ให้เอาความอยากทะเยอทะยาน เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงงานในการสอนคือได้เข้าไปเกี่ยวข้องในธรรม ท่านสอนธรรมที่ท่านแนบเนียนมากพระอรหันต์พระพุทธเจ้าสอน เพราะท่านความเห็นแล้วรู้แล้วจึงมาสอนนี่ มันเป็นความที่แน่ใจของผู้สอนมากแล้วก็ทำให้คนอื่นแน่ใจเพราะไม่สงสัยนี่เห็นมาแล้วนี่ นั่น ต่างคนต่างหลับตาจูงกันเนี่ยคนตาบอดจูงกันเคยเห็นไหมถ้าไม่เคยเห็นก็เอาพากันหลับตาสักสองคนแล้วจูงกันไปนี่ให้เราดูนะเดี๋ยวจะไปโดนรถยนต์เขาเข้านะเดี๋ยวจะบอกเขาปรับอย่างแรงด้วยนะ เข้าใจไหม นี่ที่ตาลืมตาเราจะโดนยังไงรถยนต์เห็นอยู่นี่นะ เป็นอย่างนั้น หลับตาไปมันโดนเอาโดนเอา มันโดนตั้งแต่ทุกข์โดนแต่ บาปแต่กรรม เพราะกิเลสมันปิดตาให้จูงคนไปด้วยความมืดดำกำตามันไม่เห็น ถ้าทำเข้าสว่างมันเห็นเห็นเห็น มากน้อยเห็นหมดนี่เป็นอย่างนั้น เห็นมันจะไปโดนได้ลงคอหรือเห็นอยู่ ไม่โดน เอาละนี่พอให้พรนะ ให้พรนะให้พร อิยะถาวา เขาให้เกียรติว่าตัวเจ้าหลวงเหนื่อย ความจริงตัวเจ้าหลวงหลงเหมือนเราหลงตะกี้นี่แหละมันไปถึงไหนแหละนั่นแหละแต่ที่นี่ก็พอเขาให้พรเสร็จแล้วก็ตัวเจ้าหลวงก็ให้พร ขึ้นยะถาขึ้นยะถาจักผีลงไม่ได้ขึ้นแล้วเรื่อยพุทธังสนังฉามีธัมมังสนังฉามีเรื่อยเอายังแถวยังแถวขึ้นวิรูปักเขขึ้นกรณีเมตตาสูตรเอายังแถวยังแถวแล้วเจ้าแล้วตัวเจ้าอยู่แล้วตัวเจ้า ก็บอกว่าพอแล้วตัวเจ้าพอแล้ว ขึ้นแล้วลงไม่ได้เข้าใจไหมล่ะนั่นมันเป็นอย่างนั้น นี่เรามันก็จะลงไม่ได้นั่นเนี่ยมันถึงไหนวะ มันจะหาที่ไปข้างหน้านั่นเนี่ยมันจะลงไม่ได้นะโอ้ แต่ก่อนนั้นไม่เคยเปลี่ยนเป็นนั่นเริ่มแล้ว เริ่ม จะขึ้นแล้ว เอาละพอ